โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับผมจะทำให้ ORA Good Cat ของเราสามารถดู YouTube ดู Netflix หรือว่าดูทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับผมมาดูรีวิวกันครับว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรแล้วก็ทำอะไรได้บ้างตามมาชมกันครับ เครื่องเสียงของ ORA Good Cat นะครับมาพร้อมการรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับถ้าหากว่าเรามี iPhone หรือว่าทางฝั่งของสมาร์ทโฟน Android นะฮะสามารถใช้งานได้ ตัวนี้เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับผมเราจะเชื่อมต่อโดยใช้สาย USB-A นะฮะ to Lightning ให้เราเชื่อมต่อเข้ากับ ORA Good Cat เนี่ยผ่านช่องทางพอร์ต USB-C ทางด้านซ้ายนะครับและหลังจากนั้นจะขึ้นระบบ CarPlay นะฮะพอเชื่อมต่อเข้าไปแล้วนะครับผมขึ้นรูป CarPlay ที่อยู่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับไอคอนสีเขียวๆเราแตะได้เลยนะครับพอเข้ามาในนี้ปุ๊บเราจะเห็นเมนูต่างๆนะครับผม ที่อยู่มุมล่างขวาเนี่ยเราจะสามารถใช้งานพวก โทรศัพท์เปิดเพลงดูแมปนะครับ แล้วก็ดูแอปของ Ora นะฮะเพื่อที่จะเข้ามาหน้าจอของ Ora นะฮะ การแจ้งเตือน Line แอปพลิเคชัน PlugShare ที่เราใช้ได้ Spotify ก็ฟังได้นะครับพร้อมกับ YouTube Music ก็รับฟังได้เช่นเดียวกันนะครับผมคราวนี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้ทราบนะตอนนี้ก็คือ CarPlay เนี่ย มันจะมีอุปกรณ์หนึ่งนะครับผมที่เป็น AI Box ทำตัวเป็นเหมือน CarPlay เหมือนโทรศัพท์มือถือเลยนะฮะหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างให้นะครับซื้อได้ตาม Shopee Lazada หรือว่า Aliexpress ตัวนี้ผมซื้อจาก Aliexpress นะครับราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทเขาจะมาพร้อมสาย USB A to C นะครับผมที่เชื่อมต่อเข้ากับตัวกล่องนะฮะเราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับผมที่ตัว ช่องของ การเชื่อมต่อ CarPlay นะฮะแบบเดียวกันนะฮะ แล้วเรารอสักระยะหนึ่งนะครับให้ระบบทำการบูตนะครับเขาจะขึ้นเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะรอสักพักหนึ่งนะครับตัวกล่องก็จะบูตแล้วก็เข้ามาในหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับผมถามว่าในที่นี้คืออะไรเอาง่ายๆมันเป็นเหมือนระบบของกล่อง Android อ่ะที่เชื่อมต่อเข้ามาใน ORA Good Cat ของเราและเราสามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับซึ่งระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายของกล่องนะครับผมจะรองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบซิมเครือข่ายด้วยนะครับรองรับเป็น 4G นะฮะ ทั้งนี้รองรับระบบ Wi-Fi ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะใส่ซิมให้ดูซึ่งการใส่ซิมนะฮะทิศทางผมจะบอกก่อนว่าให้ใส่ในลักษณะนี้นะครับมันจะอยู่แนวนี้มุมที่ตัดของซิมครับให้อยู่ที่ล่างซ้ายนะครับแล้วก็ให้เสียบเข้าไปที่ช่องด้านล่างสุดนะครับแบบนี้ฮะ นี่ฮะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ดันเข้าไป ครับซิมก็อยู่ในตำแหน่งในลักษณะนี้จากนั้นนะครับผมให้ทำการถอดสาย USB-C ออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่เพื่อทำให้ตัวกล่องทำการรีบูตนะครับพอรีบูตกลับขึ้นมานะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ของ 4G นะครับที่แสดงอยู่มุมบนซ้ายนะครับเปิดปิด Wi-Fi ได้เปิดปิด Bluetooth ได้เปิดปิดตัว Mobile Data ได้นะครับตัวนี้คือเราเปิดอยู่นะฮะแม้แต่ Airplane Mode เราก็สามารถทำได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนี่ได้เลยนะฮะเข้าไป YouTube ดู Tesla Camp Mode ใน ORA Good Cat นะฮะ นี่ฮะยกตัวอย่างให้ดู นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายรถของเรานะ เราเก็บอะไรเอาไว้
โมเดลคันนี้ฝาหลังเป็นไฟฟ้านะครับ
นี้นะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับว่าดูได้นะดู YouTube ครับส่วนถ้าจะกลับออกไปด้านหน้านะครับผมให้กดที่ปุ่ม Home แบบนี้ฮะ เนี่ยแล้วก็เลือกไปที่ Home นะครับก็จะกลับมาที่หน้าหลักนะครับผมแอปพลิเคชันต่างๆ Google Map ก็ใช้ได้แต่ว่าผมแนะนำว่า Google Map คือถ้าเราจะใช้จริงๆก็ผ่านมือถือสะดวกกว่านะครับ Netflix ก็จะดูได้อันนี้ผมจะเอาไว้ใช้บ่อยๆกรณีที่แวะชาร์จแล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราอยากจะดูเนื้อหาที่อยู่ บนหน้าจอของตัว ORA Good Cat ของเรานะครับจะได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับความลื่นไหลก็ระดับหนึ่งครับนะฮะแต่การแสดงผลถือว่าทำได้ดีนะครับผมในตัวจุดนี้นะครับ นี่ครับก็จะทำให้เราเพลิดเพลินกับหนังได้นะครับผมระหว่างที่เรารอชาร์จนะครับผมกลับไปที่ Home อีกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ถามว่าดูทีวีได้ไหมดูได้นะครับเพราะว่าผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน คือ AIS Play นะครับเห็นไหมลง Disney Plus ก็ได้ใครจะดู True ID TV ก็ได้นะครับผมถ้าเรามีนะผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Play ลงมานะครับเพื่อที่จะดูพวกทีวีออนไลน์ครับประมาณนี้ฮะ Home Live TV ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการดูทีวีหรือว่าเราจะดูข่าวดูอะไรนะครับผม และนี่ก็คืออีกหนึ่ง item นะครับผมที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเห็นเพื่อนบางคนโพสต์อยู่ใน กลุ่มหรือว่าใน Facebook เห็น ORA Good Cat สามารถดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ ทำอย่างไรนั่นก็คือด้วยกล่องตัว AI ตัวนี้นี่แหละครับผมสำหรับการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้นะครับแต่ขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับผมย้ำเสมอนะว่าไม่ควรใช้งานระหว่างการขับขี่นะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อันนี้ก็แนะนำว่าระหว่างการที่เราจอดชาร์จนะครับผมที่ว่าจะต้องรอนะหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่จอดรถนะฮะเพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับผมโอเคครับฝากไว้ครับอีกหนึ่ง item สำหรับผู้ใช้งาน ORA Good Cat ลองหามาใช้งานดูกันก็ได้ครับผมถ้าเผื่อใครอยากจะได้ solution แบบนี้อยู่ผมซื้อมาราคาประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับสามารถเสียบเข้ากับตัวรถของเราได้เลยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายนะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าผมต้อม imod ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีนะครับ